ว่ากันต่อไปน้องไบรท์ครับ ไหนๆก็เป็นช่วงของเด็กๆก็จะได้รู้กันนะครับว่าขณะนี้ บ้านเมืองนี้ต้องรณรงค์นะครับเรื่องเกี่ยวกับหอยมือเสือเนี่ย
ค่ะ
หอยมือเสือเนี่ยไม่ได้เลยนะครับที่จะไปทำอะไรคือจะไปเก็บไปจับแล้วเอามากิน อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
เป็นสัตว์คุ้มครองนะคะ
เออมันยังไง
คือมีคนไปเก็บหอยมือเสือที่บริเวณชายทะเลหน้ารีสอร์ทบ้านริมทะเลที่สัตหีบชลบุรีค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้เบาะแสเขาก็เลยเข้าไปเพื่อจะไปจับเนี่ยค่ะ
อืม
ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ของกลางคือหอยมือเสือประมาณสักสิบตัวเปลือกหอยอีกจำนวนหนึ่ง คือกำลังชำแหละเนื้อกันอยู่
ไหนดูหน้าตาซิหอยมือเสือมันเป็นแบบที่ผม
อยู่ไหนกันเนี่ย
เลย
รู้จักไหม
ค่ะ
ฮะ อยู่ไหนกันเนี่ย
ดูคลิปฮะ
ฮะ แล้วคนทำไมมาเอาหอยมือเสือได้ยังไงอ่ะ ฮะ ตายละ ไม่ได้ คนไทยปะเนี่ย คนไทยเปล่า เขาตายแล้วเขาเลี้ยงกันมาก็เป็นสิบสิบปี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
นี่แหละฮะ
นี่
อ๋อแบบนี้ไง
ค่ะ
นี่คุ้มครองนะน้องไบรท์
ใช่เป็นสัตว์คุ้มครองค่ะคือสองท่านเนี่ยกำลังขุดแล้วก็ทุบหอยมือเสือประมาณสักสิบตัว แล้วก็อ้างว่าจะเอาไปกินแล้วก็เอาไปขาย
เนาะ ให้เรารับรู้ไว้นะครับ
มีโทษนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นสัตว์คุ้มครองในเขตทะเลน้ำตื้นค่ะ
ในวิดีโอนะโลนะโลก็พูดนะ เป็นสัตว์คุ้มครองนะ
นี่บริเวณชายทะเลหน้ารีสอร์ทบ้านริมทะเลที่แสมสารสัตหีบชลบุรี เก็บไปกว่าสิบตัวคือลักษณะก็คือเดินเก็บมันเป็นจุดที่เป็นแนวปะการังห่างจากชายฝั่งสักแปดสิบเมตรใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
จุดนี้เนี่ยชาวบ้านเขาช่วยกันอนุรักษ์มาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้พื้นที่เนี่ยมีความสวยงาม นี่
เป็นกองเปลือกหอยอย่างนี้ค่ะ
เด็กๆถ้าดูผู้ปกครองด้วยคือบางคนไม่รู้นะน้องไบร์ท
ค่ะ
เผลอไผลไปเนี่ยถูกถ่ายคลิปออกมาโอ้โหกลายเป็นเรื่อง